สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่องตี๋ลำโพงซิ่งอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมร้านผมนะครับมีปรีแอมนะครับสำหรับใครที่มองหาปรีแอมอยู่นะครับ งานดีๆนะฮะเสียงแจ่มๆงานเกาหลีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะพี่ว่าเจ้าตัวปรีแอมงานเกาหลีเนี่ยมันแตกต่างอย่างไรนะฮะกับงานปรีแอมทั่วไป และตัวนี้มันพิเศษยังไงนะฮะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันเลยครับผมไปนี่นะครับสำหรับเจ้าตัว ปรีแอม นะครับหน้าผมนี่นะฮะจะเป็น ปรีแอม งาน เอ็ม บี Audio นะครับหรือว่าเป็นเจ้าตัว ปรีแอม เจ็ด แบนด์แยก sub อิสระนะครับซึ่งพอเราแกะกล่องออกมาแล้วนะครับเราก็จะเจอกับเจ้าตัว pre นะฮะตัวนี้แล้วก็คู่มือนะครับผมตัวนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่ามันพิเศษนะครับตรงที่เจ้า pre ตัวนี้เนี่ยเป็นงาน ปรีแอม นะครับเจ็ด แบนด์นะครับแล้วก็ ข้างบนตรงเนี้ยครับเราสามารถปรับได้นะครับว่าเราอยากให้ตัวเจ้า sub เนี่ยมันเป็นความถี่กี่เฮิร์ตซ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นความถี่ต่ำหรือความถี่สูงนะสำหรับคนที่อยากฟังเบสนุ่มๆนะครับหรือว่าอยากได้เสียงเบสแนว hardcore นะครับเจ้า ปรีแอม ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์นะครับเราสามารถปรับได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะเจ้าตัวเจ้าตรงข้างบนของ pre นะฮะเวลาเราปรับ sub นะครับความถี่ของ sub ตรงนี้นี่เองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับยังมีช่องเสียบ เอ็ม พี สาม มานะครับเป็นรูสาย เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ด้วยนะครับสำหรับใครนะฮะที่อยากฟัง เอ็ม พี สาม นะครับเราก็สามารถต่อจากโทรศัพท์เนี่ยเข้ามาที่ตัว pre ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านเครื่องเล่นนะครับผ่านเจ้ารู เอ็ม พี สาม ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้แค่ภายนอกยังเดือดขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในยังไงนะพี่แต่ภายนอกผมบอกได้เลยว่าตัวนี้วัสดุนะครับทำมาสวยงามมากนะครับนี่นะฮะวัสดุสวยงามจัดเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับผม จริงมาข้างบนเป็นสีดำด้านนะครับพร้อมโลโก้ เอ็ม บี นะครับ Audio นูนๆนะครับสวยงามนะครับตัวนี้ด้านหลังนะครับถ้าเป็น เอ็ม บี Audio ของแท้นะครับจะต้องมี Serial Number นะฮะ Serial Number ครบนะครับตรงนี้แล้วก็สติกเกอร์ คิว ซี มาให้เรียบร้อยนะฮะตัวนี้ ผมบอกได้ว่าสวยจัดนะครับตัวฟงตัวฝางานไร้ที่ตินะฮะผมอยากให้ทุกคนได้ดูนี่นะฮะ สวยมากนะครับ ดูตัวปุ่มนะฮะเป็นปุ่มเหล็กนะฮะสีเงินนะครับดูแพงอ่ะตัวเนี้ยเป็นงานเกาหลีนะฮะ นะครับแจ็คแจ็คทองนะครับทองแดงนะครับเป็นทองยิงดำมาเรียบร้อยนะครับให้ดูนะฮะว่าสวยขนาดไหน นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดไส้ให้ทุกคนดูนะครับใครที่ดูอยู่ชอบใจยังไงคอมเมนต์ได้ผมเปิดไส้ทุกคนดูก่อนอ่ะสำหรับเจ้าตัวไส้นะ เอ็ม บี ตัวนี้พี่ดูดิ ไส้แม่งอย่างเดือดอะแบบงานแบบเกาหลีอะเกาหลีมันจะเป็นงานแบบไม่เยอะอะพี่เข้าใจป่ะคือเน้นฟังเพราะอะไม่ใช่แบบใส่ ไอ ซี มาเยอะๆนะตัวนี้จะเป็นแบบ ทำมาแบบเรียบร้อยแล้ววงจรละเอียดยิบนะครับตัวนี้นี่ให้ดูนะครับงาน นะสำหรับใครที่อยากได้นะพี่ preamp นะครับสำหรับเอาไปฟังแนวเพราะๆนะครับ แนว high-end นะเจ็ด band ปรับไม่ต้องเยอะนะครับ บางคน สิบ band เอาไปแล้วมันปรับยากนะครับ ก็แนะนำนะฮะเป็นตัวนี้นะนี่ผมให้ดูงานยาวๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว pre นี่นะฮะมาดูงานกันยาวๆเลยนะพี่นะครับ แกะมานะครับตัว volume นะครับ เป็น volume กันฝุ่นเรียบร้อยนะฮะตัวนี้ให้ดูนะฮะนี่ สวยจัดเลยพี่ แล้วก็ดูนะฮะที่ผมแจ้งไปตอนแรกนะพี่ไอตัวช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ อะครับก็คือช่องนี้นะฮะเราสามารถเสียบกับช่อง เอ็ม พี สาม ได้เลยนะครับ นี่นะฮะเราสามารถเอา เอ็ม พี สาม ต่อเข้าไปได้เลย งานโคตรสวยเลยพี่ทุกคนดู งานวงจรอ่ะพี่ดูดิคือมันจะไม่เยอะอ่ะที่ผมบอกอ่ะเห็นป่ะแต่ว่า ไอ ซี เวลาเขาเชื่อมมามันละเอียดอ่ะดูดิมันมันเรียบร้อยจัดเลยอ่ะดูดินี่ นะฮะงานเรียบร้อยมาพร้อมกับมัดไฟนะครับหนึ่งมัดนะฮะ งานมันละเอียดอย่ายิบอ่ะอยากให้ดูนะ คอมเมนต์มาบอกด้วยรู้สึกยังไงนะฮะให้ดูกันยาวๆเลยนะพี่ตัวนี้ นะฮะสำหรับคนที่ดูจบแล้วนะครับผมสนใจนะฮะเจ้าตัว preamp งานเกาหลีนะครับเจ็ด band นะฮะแยก sub อิสระงานตี๋ลำโพงซิ่ง เอ็ม บี Audio ตัวนี้นะฮะรับประกันนะครับหกเดือนครับตัวนี้จากทางร้านผมเลยนะฮะสนนราคานะครับตัวนี้นะครับไม่แพงนะครับราคาตอนนี้เปิดอยู่เพียงตัวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับคนที่อยากได้ pre high-end นะครับเล่นตัวไหนไม่จบนะราคาไม่ข้าม สองพัน ผมแนะนำนะครับเป็น pre เอ็ม บี Audio ตัวนี้นะครับแนะนำนะครับว่าจบนะครับแล้วเสียงแจ่มนะใครดูแล้วนะครับถูกใจไม่ถูกใจคอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่นะฮะคลิปหน้าไปแล้วครับขอบคุณครับ